อนุโมทนาบุญร่วมบุญกฐิน วัดหลวงปู่สอนถือเป็นปรากฏการณ์ได้ยอดเงินกฐินร่วมบุญกว่าหนึ่งล้านสามแสนบาท
พี่น้องครับผมถามก่อนพระเกจิในบ้านเรามีตั้งเยอะแยะพี่น้องทำไมศรัทธาหลวงปู่สอน
คือภาพแรกที่เห็นในคลิปของช่องยุงอะเราเห็นปุ๊บเป็นด้าคา
เออเออเป็นแบบจากจากอ่าหลังคามุงจาก
หลังจากเออ เป็นองค์แรกมั้งหลายสิบปีแล้วที่ไม่เห็น
ไม่เห็นพระที่อยู่สมถะแบบนี้
ใช่และพอยิ่งมาดูแล้วท่านแบบเฮ้ยไม่อยากได้อะไรเลย
อืม
และสิ่งที่ท่านสร้างยาคูขวดเดียวมันเป็นกุศโลบายยาคูขวดเดียวแต่ให้เราทำทุกวัน
อืม
เหมือนเราบอกให้ท่องคำว่าได้รับทุกคืนเหมือนเราบอกว่าต้องสวดมนต์ทุกวันสิ่งที่เราทำทุกวันทุกวันมันจะเกิดความเคยชินและมันจะเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติได้จริง
อืม อืม อืม
ทำตามเห็นแล้วและที่สำคัญคือเราแทบจะไม่เห็นกับสต๊อปแล้วนะเอา
ค่ะ
อืมอืมอืม
พูดกันตามตรงนะตั้งแต่อายุมาเนี่ยถ้าไม่ได้ไปต่างจังหวัดจริงๆเราไม่ได้เห็นแล้วอะ
ค่ะ
อืม
พอเห็นปุ๊บก็ดูเลยต่อเรื่องอยากไปเห็นเราไม่รู้นะเห็นแล้วอยากไปเพราะว่าปกติพี่ไม่ค่อยไปไหนอยู่แล้วใครที่จะเอาแม่ไปนอกโรงงานออกจากบ้านได้นี่ยากมากแต่อันนั้นไม่ได้ใครชวนเลยนะ
อืม อืม อืม
บอกกับยุงยุงไปเมื่อไหร่อันนี้เป็นครั้งแรกที่ขอไปนะยังไม่เคยมีใครขอไปไหนกับใครเลยนะบอกว่ายุงไปเมื่อไหร่พี่ยุงไปเมื่อไหร่บอกพี่ทิ้งนะพี่จะไปนะ
อืม อืม สามชั่วโมงนะจากกรุงเทพ
เออเธอก็แปลกนะกลับมาก็ไม่ได้สลบสลายเหมือนไปที่
ล่าสุดนี้สลบกัน
สลบกันเพราะมันร้อนไง
หายกันไปหนึ่งวัน <laughs> หายกันไปหนึ่งวัน
เออเออเออ
หายกันไปไม่ติดต่อกันเลยเพราะว่ามันร้อนไงเราไปกลางวันไงร้อน
อืม เออเออ อืมพระหลวงปู่สอนเรียกตัวเองว่าพระบ้านนอกพี่น้องไปเห็นกับตามาแล้วเป็นไงหน้าตากันยังไง
เขาอ๋อใช่เขาไม่ได้มีแสดงว่าเขาเก่งหรืออะไรเขาไม่มีคือไม่
ไม่ได้อวดอ้างอืม
ไม่มีเลยเหมือนคนบางคนบอกไปพระองค์เนี้ยนั่นไม่เคย
อืม
เราเพราะเราก็จะไปนั่งดูแต่ของที่พี่ยงลงเนี่ยนะไม่เคยดูนะนั่งแค่ดูแป๊บเดียวนะเห็นเขาโอ้โหยังมีแบบนี้อีกเหรอ
อืม อืม
อืม
แต่ว่าตอนอยู่เพชรบูรณ์ก็มีหลวงปู่กุ้ยที่นับถือจริงๆเลยหลวงปู่ก็ไม่ยังนึกถึงภาพจำตลอดเวลาแล้วก็ไม่ได้ไปกราบใครที่เป็นแบบนี้เลยนะจนมาหลวงปู่ต่อถ้าใครอยู่เพชรบูรณ์จะรู้หลวงปู่กุ้ยก็แบบนี้แบบนี้แหละ
อืม ผมเห็นหลวงปู่อยู่ตรงเนี้ยเรียบง่ายบางบางองค์พระบางรูปเขามีกุฏิติดแอร์สบายๆ
เพื่อนกันเขาเคย เขาเป็นเจ้าคณะอำเภอเป็นรองอำเภอหลวงพ่อก็เคยเป็นรองอำเภอ เขา กุฏิเขาที่อยู่เป็นวังเลย สวยหรู เขามาเห็นหลวงพ่ออยู่กับตับมุงแฝกมุงหญ้า หัว เฮ็ดบรรยุขี้ลายตายเท่าหา โอ้กูไม่ชอบหรูหราอยู่แบบนี้สบายใจ
หลวงปู่ตอบไปว่า
อืม
ชอบแบบง่ายๆแบบนี้
อืมกูชอบแบบนี้ไว้
ก็
ไม่ชอบหรูหราคือเขา
อืมเข้าใจแล้ว
มันมันมีความสุขเลย
ครับ
คนอื่นเขาก็ไม่นินทา คนอื่นเขาก็ไม่อิจฉาตาร้อน
ครับ คนที่เข้ามาเนี่ยผมเห็นมีบางคนนะครับหลวงปู่เขาจะมาขอให้หลวงปู่อ่ะ จานมือให้ อันนี้คืออะไรครับหลวงปู่
กูเขียนไปซื่อๆนี่แหละ
อ๋อที่มาเขียนลายมือเนี่ยหลวงปู่ก็เขียนให้
เขียนให้เขียนหมดเป็นคาถาเป็นตัวยัน
ง่ายๆครับ
อืม
อือฮึเขาเรียกกันว่าเป็นเหมือนลายมือเศรษฐีหลวงปู่ก็เขียนให้เป็นเหมือนแบบเป็นมงคลชีวิต
เป็นมงคลชีวิต
อือฮึเขียนให้เขาอะให้
คือว่าทำดีต้องดี
ครับ หลวงปู่เขียนให้เขาเนี่ยคือให้เขาเนี่ยระลึกไว้
อืม
ว่าจงมีศีลมีธรรมนะ
อืมไม่ได้บอกว่า ใครทำแล้วรวยนะไม่ได้บอกเลย
ครับ
อืม
ให้เห็นว่าเนี่ยหลวงปู่เคยเขียนไว้
มันเป็นมงคล
เป็นมงคลแล้วระลึกไว้อยู่ในศีลในธรรม
อืม
ผมอยากให้หลวงปู่เขียนไว้ผมจะได้เวลาผมท้อเวลาผมเจออุปสรรคแล้วผมท้อผมจะได้จำไว้
นี่เอาตัวนี้เลย
ครับ
ท่องประจำเลย
อันนี้คืออะไรครับหลวงปู่
ได้รับนี่
ได้รับ
คาถาเรียกเงินเนี่ยเนี่ย
ได้รับ
อืม
หลวง
ได้รับ
หลวงปู่ครับผมเกิดมาเนี่ยผมยังไม่เคยได้ยินคาถานี้เลย
ไม่นั่นเรา
คาถาปกติเนี่ยผมจะได้ยินเป็นคาถาเป็นภาษาบาลีสันสกฤตทำไมคาถาของหลวงปู่ได้รับเป็นแบบภาษาแบบธรรมดาธรรมดาครับ
เป็นคาถาเรียกเงิน
ครับ
ได้ทุกอย่าง
อืม
เป็นคำสัมผัสพจน์หลวงพ่อใช้มาห้าหกสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
อนุโมทนาบุญร่วมบุญกฐิน วัดหลวงปู่สอนถือเป็นปรากฏการณ์ได้ยอดเงินกฐินร่วมบุญกว่าหนึ่งล้านสามแสนบาทนี่คือพลังจากโลกโซเชียลนี่คือพลังจากพี่น้องทุกคนที่ร่วมบุญกันมาขออนุโมทนาบุญร่วมทุกคนด้วยครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมขออนุญาตนำภาพวันงานกฐินที่ผ่านมานะครับของวัดโคกสะพานขาววัดของหลวงปู่สอนอัฏฐโกสโรที่ผมเคารพนับถือนะครับมาตัดต่อให้คุณได้ดูนะครับต้องบอกเลยนะครับว่างานกฐินในวันนั้นนะครับโอ้โหมีคนมาร่วมงานนะครับจากทั่วประเทศเยอะมากวัดบ้านนอกนะครับวัดเล็กๆที่อยู่อรัญญประเทศนะครับมีคนจากหลั่งไหลจากทั่วประเทศมาจอดรถแล้วก็มาร่วมบุญกันแน่นวัดเลยทีเดียวอย่างภาพที่คุณเห็นครับในวันนั้นนะครับผมเดินทางไปค่อนข้างจะสายแล้วครับไปถึงเนี่ยนะครับก็อยู่ในพิธีที่ทุกคนนะครับกำลังจะมอบถวายผ้าไตรจีวรผ้ากฐินแก่พระภิกษุสงฆ์นั่นเองนะครับผมกับน้องเหมยลี่ไปถึงทันเวลาพอดีครับน้องเหมยลี่เนี่ยตั้งใจมากๆว่าจะนำนะครับผ้าไตรจีวรที่น้องเหมยลี่เนี่ยสั่งตัดเป็นพิเศษนะครับเป็นผ้าไหมแท้นะครับสีทองเลยเหมยลี่บอกผมว่าเวลาเห็นหลวงปู่สอนท่านนั่งนะครับเวลามองไปที่หลวงปู่สอนในแต่ละครั้งเนี่ยน้องเหมยนึกถึงคุณปู่คุณตาครับแล้วท่านเนี่ยครับเป็นคนสมถะนะครับเวลาเห็นท่านนั่งทำงานเวลาเห็นท่านนั่นรับแขกหรือไปเจิมรถเนี่ยก็จะเห็นท่านใส่จีวรเก่าๆนั่งอยู่ใต้กุฏิไม้มุมจากแบบนี้นะฮะเหมยลี่บอกว่าอยากให้หลวงพ่อได้มีจีวรนะครับที่งดงามเอาไว้ใส่ออกงานรู้แล้วครับว่าหลวงพ่อเป็นคนสมถะเรียบง่ายแต่เวลาไปออกงานก็อยากให้ คุณตาคุณปู่ของเราเนี่ยได้มีจีวรใหม่ๆเอาไว้ให้ท่านได้ใส่ให้ท่านได้มีเครื่องแต่งกายนะครับเป็นจีวรที่งดงามเวลาท่านไปออกงานนั่นเองครับรู้สึกเป็นบุญเหลือเกินนะครับที่ได้ถวายผ้าไตรจีวรอันนี้นะครับให้หลวงปู่ผมรู้ครับว่าหลวงปู่น่าจะเก็บไว้อย่างดีครับยังไงผมขอให้หลวงปู่ได้นำไว้ใส่ออกงานเพื่อความสง่างามเวลาไปออกงานแล้วกันนะครับและในงานงานนี้นะครับพี่สาวของผมครับพี่น้องมิสควีนเจ้าของโรงงานทุเรียนพันล้านเนี่ยก็ได้มาร่วมงานกฐินในครั้งนี้ด้วยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องได้มาทำบุญที่วัดร่วมกับผมเนี่ยในระหว่างที่เราไลฟ์สดกันเนี่ยพี่น้องได้เหลือบไปเห็นห้องน้ำของที่วัดครับห้องน้ำของพระสงฆ์ที่วัดเนี่ยเสื่อมโทรมนะครับแล้วก็ปลั๊กไฟหลอดไฟประตูประตูเนี่ยสึกหรอเกินกว่าจะใช้งานแล้วจริงๆนะครับพี่น้องเห็นแล้วสะเทือนใจแล้วแกก็กล่าวต่อหน้าไลฟ์สดว่าจะนำเงินมามอบสร้างห้องน้ำจำนวน สามแสน บาท
แม่บอกว่าแม่เห็นห้องน้ำแล้วแม่อยากจะช่วยปลดทุกข์แม่ถามเลยว่าเท่าไหร่ผู้ใหญ่บอก
เออ
ห้องสามหมื่นสิบห้อง
ห้องละสามหมื่นมีสิบห้องแม่บอกสามแสนแม่บอกว่า
ใช่ค่ะสามแสน ไม่ให้เดี๋ยวให้แต่ไหนแต่เจอกำไรให้ต่อต่อตู้ก็ได้แล้วเรามีมูลนิธิของเราอยู่ไง
โอ้โหเอาตบมือให้พี่น้องมิสควีนเศรษฐีนีของเรา
สา ธ
สาธุนะครับ
ุ
และในวันนี้นะครับงานกฐินของทางวัดเนี่ยพี่น้องก็ทำตามสัญญาครับนี่เลยฮะมาถวายปัจจัยให้แก่หลวงปู่สองโดยตรงครับนี่เลยฮะมอบปัจจัย สามแสน บาทในการสร้างห้องน้ำให้กับทางวัดให้แก่หลวงปู่สอนโดยตรงครับ นี่ฮะสัจจะครับมีหน้านะฮะพี่น้องถึงได้รับได้รับได้รับมีออเดอร์จากลูกค้าชาวจีนสั่งทุเรียนออกมาเดือนที่ผ่านมานี่เป็นร้อยล้านเลยทีเดียวฮะยังไงขออนุโมทนาสาธุกับบุญในครั้งนี้ของพี่น้องมิสควีนและทีมงานด้วยนะครับในวันนั้นนะครับหลังจากเรานำปัจจัยถวายหลวงปู่สอนเรียบร้อยแล้วนะครับทีมงานของพี่น้องมิสควีนเนี่ยบังเอิญนะครับได้ไปซื้อตะภาพน้ำนะครับที่เขาขายที่ตลาดเป็นการไถ่ชีวิตให้กับเจ้าตะภาพน้ำตัวนี้ฮะพี่น้องมิสควีนและทีมงานก็ได้นำตะภาพน้ำนะครับมาขอฝากชีวิตพึ่งใบบุญของวัดหลวงปู่สอนด้วยนะครับ
หลวงปู่ครับอันนี้เป็นเป็นตะภาพน้ำ เราไถ่ชีวิตเขา
อะไรนะ
ไถ่ชีวิตตะภาพน้ำ ตะภาพตัวเบลเลอร์เลย
เอาไปไปปล่อยโอ้ได้บุญเยอะเลย
ได้บุญเยอะเลยเอากล้องกล้องไลฟ์สดมาดูหน่อยเร็วอ่า เนี่ยได้มาจากไหนครับตะภาพน้ำเนี่ย
ซื้อเขาจะเอาไปทำกินกันจะไปซื้อเข้ามา
อ๋อ
ครับ
เขาเขาจะทำตะภาพกิน
ครับ
ไปไถ่มา
ไปซื้อเข้ามา
โอเค
ครับก็เลยเอามาให้แม่ปล่อยซะเลย
นี่คนได้บุญเยอะ
ครับไถ่ชีวิตสัตว์นี้ได้บุญไหมฮะ
ไถ่ ไถ่ชีวิตเขายอด อยากให้เขาอายุยืนเราอายุยืน
ขออนุญาตนำตะภาพนี้ฝากไว้ในวัดหลวงปู่ได้ไหมครับเลี้ยงไว้ในวัดหลวงปู่นะ
มีอยู่
สระมีอยู่นะ
มันมีมันมีอยู่หลายตัวอยู่
ครับ
ใหญ่เบ้อเริ่มเลย
โอ้ ดีแล้วเขามีเพื่อนเขามีเพื่อนเขามีเพื่อน หลวงปู่ให้ฝากฝากเขาหน่อยให้พรพวกเราอีกครั้งหนึ่งครับขอให้เรา
ด้วยจิตศรัทธา
วันเกิด
พวกท่านด้วยจิตเมตตาสงสารเขาได้นำมาปล่อย ขอให้ญาติโยมมีอายุยืน
ครับ
บุญกุศลที่เราทำมา
ครับ
ไม่ต้องกลัว
ครับ
ฟังแต่ว่า อยากให้เขาอายุยืนเราอายุยืนเลย
อ่าอยากให้เขารวยเราก็รวยด้วย
เอออยากให้เขาตายเราก็ตายด้วย
ครับ
อย่าอย่าไปฆ่าเขาเลย
ครับ
แม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อย พวกเราเป็นผู้มีอันจะกิน อย่าไปเบียดเบียนเขา ที่แต่อยากให้เขาอายุยืนมีลาภอันประเสริฐ
ครับ
เราก็มีลาภอันประเสริฐเหมือนกัน
ครับ
ไม่ไม่สะดวกก็พูดพูดพูดแล้วหมดแรง
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วตื่นแต่เช้าแล้วหลวงปู่
ใช่ไหม
ขอบคุณมากครับหลวงปู่ครับเดี๋ยวจะเอาตะภาพไปปล่อยนะครับหลวงปู่
อันนี้ไม่ได้ไล่นะ
ครับ
ไปไปปล่อยขอบสระแล้ว
ครับเดี๋ยวไปปล่อยที่สระครับหลวงปู่ครับฝากตะภาพด้วยนะครับหลวงปู่
อ่า
ซึ่งที่ทางวัดโคกสะพานขาวเนี่ยมีสระน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เขาไปไถ่ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเต่าไม่ว่าจะเป็นปลาดุกปลาไหลมานะครับเขาก็จะมาสะเดาะเคราะห์และก็นำสัตว์ที่ไถ่ชีวิตนี้มาปล่อยลงในสระน้ำของทางวัดนั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ได้เดินทางกันนะครับยกชาวคณะไปที่สระครับนี่ฮะสระน้ำของวัดโคกสะพานขาวเนี่ยนะครับมีความงดงามมากๆครับโอ้ธรรมชาติเนี่ยปกคลุมนะครับมีจอกแหนนะครับแล้วก็เป็นสระที่สะอาดเลยร่มรื่นน้องตะภาพน้ำถึงเวลาที่เจ้าจะเป็นอิสระแล้วนะครับพี่น้องมิสควีนผมเมยลี่นะครับและก็ทุกคนที่ร่วมบุญในวันนั้นนะครับก็ได้ร่วมกันนะครับปล่อยน้องตะภาพน้ำตัวนี้นะครับเป็นการไถ่ชีวิตให้เขาสู่ธรรมชาติสู่สายน้ำให้เขาได้มีชีวิตอยู่ต่อไปเขาว่ากันว่าเต่าหรือตะภาพน้ำเนี่ยเขามีอายุยืนใช่ไหมฮะใครที่ทำบุญในการปล่อยเต่าไถ่ชีวิตตะภาพน้ำเนี่ยก็จะทำให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีอายุยืนเหมือนกันน้องเต่าน้องตะภาพน้ำนั่นเองอ่ะยังไงหลังจากนี้ไปใช้ชีวิตอิสระให้มีความสุขนะลูกอ่ะหลังจากที่เราไปปล่อยน้องตะภาพน้ำเสร็จนะครับก็กลับมาที่หลวงปู่ครับนี่ฮะหลวงปู่กำลังเดินทางนะครับผมน่าจะให้หลวงปู่ไปพักผมเชื่อนะว่าหลวงปู่เนี่ยท่านทำงานนะครับเตรียมงานกฐินมาหลายวันแล้วเมื่อเช้าเนี่ยท่านก็เตรียมงานแต่เช้าแล้วก็เป็นประธานในพิธีกฐินนะครับก็สวดมนต์อภิธรรมตลอดคิดว่าหลวงปู่สอนท่านอายุ แปดสิบห้า แล้วนะครับท่านเหนื่อยมากแล้วเนี่ยให้ท่านไปพักดีกว่าสุดท้ายแล้วนะครับท่านไม่ได้พักฮะหลังจากให้พรให้มงคลในงานกฐินเรียบร้อยแล้วหลวงปู่สอนมาที่โต๊ะประจำตำแหน่งของท่านครับในเพิงไม้หมาแหงนหลังนี้ฮะที่มุงด้วยหญ้าคาและท่านก็นั่งนะครับให้พรนะครับเขียนยันให้กับสานุศิษย์ที่มานั่งรอเป็นร้อยๆคนในวันนั้นต่อครับดูนะฮะพระผู้เฒ่านะครับที่แก่ชราภาพแล้วนะครับไม่ยอมเหน็ดเหนื่อยครับยังกลับมานั่งหลังขดหลังแข็งนั่งเขียนยันคาถาเศรษฐีนะครับให้กับพี่น้องทุกคนที่เขาตั้งใจมาขอยันเศรษฐีนี้เพื่อเป็นกำลังใจชีวิตครับแต่ละคนนะครับก็มาด้วยความตั้งใจนะฮะหลวงปู่ก็ต้องตั้งใจเช่นกันนี่หลวงปู่ยังไม่สบายอยู่นะฮะนี่ถ้าไม่ห้ามไว้เนี่ยท่านจะออกไปจานรถนะครับออกไปตากแดดตากฝนเนี่ยไปเจิมรถให้กับพี่น้องที่เขามาขอเมตตาต้องบอกเลยครับว่านี่คือสปิริตของท่านจริงๆนะฮะและคาถาลายมือเศรษฐีที่มีชื่อเสียงนะครับที่มีผู้คนหลั่งไหล มาให้หลวงปู่สอนท่านเขียนเนี่ยต้องบอกคนก่อนจริงๆแล้วคาถาเศรษฐีนี่ไม่ใช่เวทมนต์ไม่ใช่คาถาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรทั้งสิ้นนะฮะจริงๆแล้วนี่คือปริศนาธรรมครับหาใช่เวทมนต์คาถาอย่างที่หลายๆคนคิดครับที่หลวงปู่สอนท่านเมตตาเขียนบนมือให้เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่ได้รับครับเพื่อให้ระลึกถึงครูบาอาจารย์ให้ระลึกถึงคุณงามความดีให้รู้สึกว่าเวลาท้อเวลาที่สิ้นหวังยังมียันยันนี้ที่หลวงปู่เขียนให้เป็นกำลังใจให้เขาต่อสู้ชีวิตลงมือทำเขียนที่มือไหนให้กลับไปและทำมาหากินใช้มือนั้นสู้ชีวิตอย่าได้ท้อถอยนั่นเองครับและนี่คือปริศนาธรรมที่แท้จริงที่หลวงปู่สอนท่านเขียนลายมือเศรษฐีให้กับทุกคนนั่นเองครับท้ายที่สุดนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมบุญนะครับในการบริจาคสมทบทุนมอบเงินให้วัดในงานกฐินครั้งนี้กว่าหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับตอนนี้ยอดโอนผ่านเลขที่บัญชียังหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับหลวงปู่สอนท่านฝากบอกมาว่าท่านดีใจมากๆนะครับดีใจที่จะได้มีปัจจัยจะได้มีเงินมาจ่ายค่าช่างเป็นค่าหินค่าปูนเพราะกุฏิพุทธประวัตินะครับซึ่งเป็นเจ้าชายสิทธัตถะทรงม้ากนกะที่ท่านตั้งใจจะสร้างมา สี่ห้า ปีนี้นะครับตั้งแต่โควิดเนี่ยสร้างมาตั้งนานยังไม่แล้วเสร็จสักทีเงินปัจจัยที่ได้มาในครั้งนี้ทุกบาททุกสตางค์ย้ำนะครับทุกบาททุกสตางค์หลวงปู่จะนำไปสร้างกุฏิพุทธประวัตินี้ให้สำเร็จตามเจตนาของหลวงปู่ที่ตั้งใจไว้ตลอดที่ท่านมีมาตั้งแต่บวชครับผมขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีใครที่อยากจะร่วมสมทบทุนในการร่วมสร้างกุฏิพุทธประวัติที่หลวงปู่สอนท่านตั้งใจนะครับต้องบอกนะครับนี่คือเจ้าชายสิทธัตถะทรงม้ากนกะเพื่อออกบวชซึ่งหลังจากที่ท่านเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชท่านก็กลายเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เผยแผ่พุทธศาสนาของพวกเรานั่นเองหลวงปู่สอนอัฏฐโกสโรฝากทุกคนถ้าได้รับรู้สิ่งนี้แล้วช่วยหลวงปู่ด้วยนะครับยังไงผมขอร่วมอนุโมทนาสาธุกับบุญที่ท่านทุกคนได้ร่วมไว้ณที่นี้ด้วยสาธุครับ
หลวงปู่บอกบุญน่ะผมตอนนี้ผมขึ้นเลขบัญชีไปแล้ว
เออ
ผมขึ้นเลขบัญชีของทางวัดไว้แล้ว
หลวงพ่อกำลังก่อสร้าง กุฏิพุทธประวัติ คือม้าคันธกะ
ครับ
นำพาเจ้าชายสิทธัตถะออกบวช สิทธัตถะคือใครล่ะ
สิทธัตถะคือ
พระพุทธเจ้านั่นแหละ
พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
พวกโยมมาร่วมงานนี่ถือว่าบุญ มากโขเลยทีเดียว ถ้าเป็นไปได้ พวกเรามาช่วยกันนะ คนละสี่บาทเริ่มต้น สี่บาทห้าบาทได้หมด ไอ้หลวงพ่อบอกบุญกูต้องเอาเงินหมื่นไม่ใช่ เท่าไรก็เท่านั้น
ครับ
ทำมีตามเกิดอ่ะเพียงแต่ว่าสี่บาทก็เรียกหนึ่งตำลึง ได้รวมหลวงพ่อแล้วหนึ่งตำลึง ก็เป็นบุญเป็นกุศลนะ
ครับ
จบข่าว
จบข่าวนะครับ ฝากทุกคนนะครับเราขึ้นเลขที่บัญชีไว้นะครับใครอยากร่วมบริจาคนะครับนี่เลยสมทบทุนในการสร้างวัตถุสถานแห่งนี้จะได้อยู่ไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานเป็นร้อยปีพันปีนะหลวงปู่นะ อนุโมทนาบุญครับหลวงปู่ พาหลวงปู่ไปพักก่อน
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า